สำหรับงานถวายผ้าพระกฐินนะครับพระราชทานครั้งนี้นะครับเราก็จัดเป็นครั้งที่ สามสิบสาม นะครับปีนี้เราจัดที่วัดสุทธิวาตวรารามนะครับที่หรือว่าวัดช่องลมที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครก็ เราจะมีวิธีการสมโภชกันนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปีนี้สมโภชเราสมโภชที่มสวของเราก็คืออยู่ที่อาคารนวัตกรรมดรสาโรจน์บัวศรีนะครับก็เริ่มตั้งแต่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับผมเราก็คงได้ไปเจอกันอีกทีนะฮะก็เป็นโอกาสที่ดีที่ชาวมสวเราได้ทำบุญประจำปีร่วมๆกันนะครับคือวันวันเสาร์นี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะฮะคงไปเจอกันที่วัดสุทธิวาตวรารามวัดช่องลมนะครับก็พิธีเริ่มกันมาตั้งแต่ตอน เก้าโมงตรงนะครับก็อยากจะให้ประชาคมชาวมสวเราทุกท่านนะครับช่วยกัน ไปทำบุญใหญ่ร่วมกันนะครับก็เป็นการถวายนะฮะ ผ้าพระผ้าพระกฐินนะฮะพระราชทานร่วมกันนะครับในในปีนี้ครับผม